สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ พ่อเผยเหตุผล Haland ปัดมาดริดเลือกเรือใบ เออร์ลิง Haland เริ่มต้นกับแมนซิตี้อย่างร้อนแรงด้วยการทำ สิบ ประตูจากการลงเล่น หก เกมบนเวทีพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ หลังปัดโอกาสการเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริด อัลฟ อิงเก้ Haland บิดาของเออร์ลิง Haland เผยเหตุที่ลูกชายตัดสินใจปฏิเสธเรอัลมาดริดแล้วเลือกย้ายมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เนื่องจากทีมของเรือใบสีฟ้าเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบกับ Haland มากกว่าสโมสรอื่น จากการพูดคุยในสารคดี The Choice ของกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ Haland เป็นหนึ่งในนักเตะที่หลายทีมต้องการตัวมากที่สุดในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เนื่องจากสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปต่างกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับกองหน้าชาวนอร์เวย์ โดยเฉพาะเรอัลมาดริดเจ้าของแชมป์ลาลิก้าและแชมเปี้ยนลีกซีซั่นที่แล้ว ก่อนนักเตะจะตัดสินใจเลือกย้ายมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาดิโอลา การปฏิเสธของทีมอย่างเรอัลมาดริดไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทีมราชันชุดขาวยังคงใช้งานคาริมเบนเซม่าดาวยิงชาวฝรั่งเศสซึ่งทำผลงานได้ดีที่สุดในอาชีพช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา และเขามีส่วนร่วมสำคัญต่อการคว้าดับเบิลแชมป์ของต้นสังกัด อีกทั้งทีมชุดขาวยังไล่ล่าคิลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าดาวดังของปารีสแซงต์แชร์แมงในขณะเดียวกัน นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ Haland ไม่ย้ายไปร่วมทีมกับโคลสบังโกส เราได้กำหนดเกณฑ์แรกซึ่งก็คือใครต้องการหมายเลขเก้า แมนซิตี้ทำได้ สิบ เต็ม สิบ ในระดับนี้ มันเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุด อัลฟ อิงเก้กล่าว เรอัลมาดริดเราให้เขา ห้า หรือ หก จากคะแนนเต็ม สิบ เพราะพวกเขามีแนวทางการเล่นของคาริมเบนเซม่าในปัจจุบันเป็นผู้เล่นตัวหลัก และเราสงสัยว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญากับคิลิยัน เอ็มบัปเป้ด้วยหรือไม่ เรอัลมาดริดพลาดการเซ็นสัญญาทั้ง Haland และเอ็มบัปเป้หลังกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสกำลังขยายสัญญากับปาแอเช ณ ปัจจุบันทีมชุดขาวมีเบนเซม่าเป็นกองหน้าธรรมชาติเพียงคนเดียว ทว่าคาร์โล อันเชล็อตติยังคงเดินหน้าคว้าชัยชนะจากการลงเล่นทุกรายการทั้ง ห้า นัดในซีซั่นนี้ ส่วน Haland ออกสตาร์ทด้วยความร้อนแรงเช่นเดียวกัน หลังกระทุ้ง สิบ ประตูจากการลงเล่นพรีเมียร์ลีก หก นัดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งรวมถึงการทำ สอง แฮตทริกในเกมที่ชนะคริสตัลพาเลซ สี่ ประตูต่อ สอง และถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ หก ประตูต่อ ศูนย์ นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ถูกเปิดเผยโดยอัลฟ อิงเก้ Haland ว่าเหตุผลใด Haland จึงเลือกค้าแข่งกับทัพเรือใบสีฟ้า และปัดข้อเสนอราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื้อหาที่ทางเราจะทำขึ้นไม่อนุญาตให้นำไปดัดแปลงหรือแก้ไขแต่อย่างใด